โรงเรียนบ้านไผ่หลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สภาพปัญหาของโรงเรียน นักเรียนมีวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากการเปลี่ยนแปลงของโลก มีเทคโนโลยี และสื่อต่างๆ รับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา ทำให้มีทัศนคติต่อบ้านเมืองที่ไม่พึงประสงค์ ขาดความเข้าใจ การมีจิตสาธารณะและนึกถึงประโยชน์ส่วนรวม รับผิดชอบต่อสังคม การดำเนินชีวิตประจำวันไปในทิศทางที่ไม่เหมาะสม ตลอดจนขาดทักษะอาชีพ รวมทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม ที่เริ่มห่างหาย ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้นักเรียนพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ดังนั้น โรงเรียนบ้านไผ่หลวง ในฐานะสถานศึกษา จึงจำเป็นต้องปลูกฝังสิ่งที่สำคัญเหล่านี้ให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นเยาวชนของชาติ โดยมีเป้าหมายสำคัญที่จะมุ่งพัฒนานักเรียนให้ประสบความสำเร็จเป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ โดยการน้อมนำเอาพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาใช้ในการขับเคลื่อน บูรณาการ เพื่อให้นักเรียนได้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคมที่ดี ดำเนินงานตามรูปแบบการจัดกิจกรรมคุณธรรมนำชีวิต 7 กิจวัตรความดี 7 Model การสังเคราะห์ Synthesis S ผู้บริหาร ครู และบุคลากร โรงเรียนบ้านไผ่หลวง วางแผนการดำเนินงาน โดยการประชุม สังเคราะห์ นโยบาย และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ การแก้ไข และการพัฒนา Enhancement E นักเรียนได้รับความรู้ เกิดความเข้าใจในการเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ควรกระทำและไม่ควรกระทำอย่างถูกต้อง โดยปฏิบัติตามกิจกรรม 7 กิจวัตรความดี ดังนี้ กิจวัตรที่ 1 รักษาศีล 5 อาราธนาศีลในกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเช้า และปฏิบัติตามศีล 5 ข้อในกิจวัตรประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนมีความมั่นคงในสิ่งที่ดี มีหลักยึดในการปฏิบัติสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ส่งเสริมการมีวินัยให้กับนักเรียน พระบรมราโชบาย ข้อที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม วัตรที่ 2 สวดมนต์นั่งสมาธิ สวดมนต์ในกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเช้า และก่อนกลับบ้าน พัฒนาสมองด้วย Brain Gym นั่งสมาธิก่อนเริ่มเรียน โรงเรียนเชื่อว่าการเรียนรู้โดยใช้สมาธิเป็นฐาน เป็นการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นภายในตัวผู้เรียน เชื่อมโยงกับบุคลิกภาพที่ดีตามมา สิ่งที่รับรู้จะคงอยู่ในจิตใจ ความทรงจำได้นาน สมองทำงานทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก และที่สำคัญ สมาธิทำให้เกิดปัญญา ทั้งนี้จะช่วยให้นักเรียนสามารถแยกแยะสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว และเลือกทำแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ส่งผลให้นักเรียนมีความจดจ่อและสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ สามารถเลือกปฏิบัติที่ดีงามได้โดยไม่หลงผิดได้ง่าย พระบรมราโชบายข้อที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม กิจวัตรที่ 3 สะอาด ระเบียบ จัดเก็บ และทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ บริเวณเขตรับผิดชอบ มีการประสานกับผู้ปกครอง ให้นักเรียนฝึกทำความสะอาด ห้องนอน ห้องน้ำที่บ้าน โดยมีผู้ปกครอง มีการบันทึกผลการทำงานของนักเรียน ลงในสมุดบันทึกกิจกรรม 7 กิจวัตรความดี ส่งผลให้นักเรียนมีการจัดการและการวางแผนในการทำงานที่ดีเป็นระบบมากยิ่งขึ้น พระบรมราโชบายข้อที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม กิจวัตรที่ 4 จับดีคนรอบข้าง คิดดี มีการยกย่อง ชมเชย เพื่อนที่ปฏิบัติ มอบรางวัลเด็กดีศรีไผ่หลวง แก่นักเรียน และเรียนรู้วิธีการทรงงานของพระมหากษัตริย์ ในการพัฒนาประเทศชาติ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทย ทุกคนที่ส่งผลต่อตัวของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้ฝึกการมองโลกในแง่บวก ทั้งยังเป็นการส่งเสริม การเคารพซึ่งกันและกัน ได้เรียนรู้การนำความดีมาปรับใช้กับตนเอง เกิดความเคารพและเข้าใจในสถาบันของชาติ กับสังคม บรมราโชบายข้อที่ 1 มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง กิจวัตรที่ 5 พูดจาไพเราะ พูดดี กิจกรรมธรรมะสวัสดี ในกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อฝึกการใช้คำพูดในกิจวัตรประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนรู้จักการสื่อสารที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล สร้างสังคมรอบตัว นักเรียนที่มีแต่มิตร บรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดี พระบรมราโชบายข้อที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม กิจวัตรที่ 6 บำเพ็ญประโยชน์ ทำดี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชั่วโมงลูกเสือ เนตรนารี วันเฉลิมพระชนมพรรษา การทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา และงานสำคัญของชุมชน ส่งผลให้นักเรียนรู้จักการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ส่งเสริมความสามัคคี มีความมั่นใจในการทำความดี พระบรมราโชบายข้อที่ 4 การเป็นพลเมืองดี กิจวัตรที่ 7 ชั่วโมงสุขจริงหนอ โครงงานคุณธรรม บริษัทสร้างการดี ในทุกวันพฤหัสบดี นักเรียนจะมีการทำโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน โดยนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เล่าประสบการณ์ทำความดี สู่กันฟัง ส่งผลให้นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นทีม มีความร่วมมือระหว่างการทำงานร่วมกัน ส่งเสริมสังคมการทำงานที่เป็นมิตร บรมราโชบายข้อที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ การเปลี่ยนแปลง Variation V นักเรียนพร้อมรับเปลี่ยนแปลงในด้านคุณธรรม จากการปฏิบัติตน กิจกรรม 7 กิจวัตรความดี ส่งผลให้นักเรียนดำเนินชีวิตตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 มีคุณธรรม มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีแนวทางในการมีอาชีพ มีงานทำ และเป็นพลเมืองดี เป็นคนดีของบ้านเมือง และนักเรียนได้นำไปปฏิบัติในกิจวัตรประจำวัน จนเกิดเป็นวัตรปฏิบัติประจำตัว การประเมินค่า Evaluate E มีการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ รักษาความดีให้คงอยู่ มีการทบทวนหลังการปฏิบัติงาน After Action Review AAR หลังการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้สามารถวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อทบทวนแนวทางในการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ฝังแน่นและยั่งยืน การต่อยอด Next N การนำการประเมินเป็นข้อมูลการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็นการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพ มีการขยายผลการดำเนินการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อต่อยอด สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม มีการเผยแพร่องค์ความรู้ ประสบการณ์ในการดำเนินงานในช่องทางที่หลากหลาย เช่น เพจ Facebook ช่อง YouTube ของโรงเรียน ผ่านรายการสุขสวัสดีที่นี่ สพป.นครปฐมเขต 2 และการจัดบูธนิทรรศการเผยแพร่ในระดับต่างๆ ผลงานที่ได้รับการยอมรับนักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2566 2567 และ 2568 รับรางวัลคลิปวิดีโอสื่อสร้างสรรค์ พลเมืองดี วิถีเด็กไทย ระดับภาค รางวัล ยุวชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการที่ 3 ครู รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตตรวจราชการที่ 3 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการที่ 3 รางวัลชนะเลิศ ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี โรงเรียนผ่านการประเมินสมศ.ในระดับ 5 ในมาตรฐานที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา และมาตรฐานที่ 3 ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้รับผลการประเมินองค์กรคุณธรรม ในระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ
รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภท สถานศึกษาขนาดเล็ก
โรงเรียนบ้านไผ่หลวง สร้างนักเรียนดีให้บ้านเมือง สร้างครูดีให้ห้องเรียน สร้างผู้บริหารดีให้โรงเรียน สร้างโรงเรียนดีให้ชุมชน